ดอกใหญ่นะ เป็นดอก เอาไปดองกินกับ เราก็จะได้ผักทำเป็น อันนี้ผักชื่ออะไรจำไม่ได้ ผักกาดเขียวมั้ง เดี๋ยวเอาไปดองไว้กินตอนต้มซุป อันนี้ใส่บางส่วน ใส่เพิ่ม ล้างน้ำ ล้างอันนี้เพื่อจะเอาไปตากแดดให้มันสลด หนึ่งอัน ของเราปลูกมันไม่เป็นหัว ไม่รู้ว่าอะไร ทำไมมันไม่เป็นหัว มันขึ้นมาแบบเนี้ย นกนี่มาเดินทุกวัน นี่ล้างน้ำหนึ่งก่อน เนี่ยไม่เป็นหัว มันขึ้นมา มันจะขึ้นเป็นต้น พอดีจะได้ทำไอ้ต้มจืดจะได้กินก้านมันอร่อยๆ นี่เกลือ ให้กำลังทำ ใส่ไปเลย อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะ แช่ไว้หนึ่งคืนก่อน แล้วพรุ่งนี้เรามาทำน้ำเชื่อม มาทำกัน นี่น้ำ ใช้เกลือ อันนี้เกลือของดอง แล้วก็น้ำตาลปี๊บ อันนี้น้ำที่เอาดอง แล้วก็เอามาใส่ นี่ของหวาน ใช้เกลือ อันนี้รอน้ำเป็นน้ำเกลือกับน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใส่ข้าว แล้วก็